สวัสดีค่ะคุณครูทุกท่าน วันนี้มีความรู้เกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นในบล็อกมาฝากนะคะ การแสดงความคิดเห็นในบล็อกเป็นช่องทางการสื่อสารระหว่าง เจ้าของบล็อกและผู้ใช้คนอื่นๆ สามารถประยุกต์ใช้ส่วนนี้ในการตอบใบงานของนักเรียนได้นะคะ โดยคุณครูสร้างหน้าที่เป็นใบงานขึ้นมา แล้วให้นักเรียนเอาคำตอบมาพิมพ์ลงในช่องใส่ความเห็น จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ช่องใส่ความเห็นจะอยู่ด้านล่างสุดของหน้านั้นๆนะคะ WordPress จะตั้งค่าเบื้องต้นเอาไว้ว่า ใครที่มาแสดงความคิดเห็นจะต้องมีอีเมลและชื่อ สังเกตว่าจะมีคำว่าต้องการอยู่ ถ้านักเรียนมีอีเมลก็สามารถทำใบงานได้เลย นักเรียนที่ไม่มีก็สามารถใช้อีเมลของเพื่อนตอบได้นะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆนะคะ ไม่สะดวกที่จะต้องใช้อีเมล คุณครูสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้นะคะว่าไม่จำเป็นต้องกรอก วิธีการก็คือให้คุณครูไปที่หลังบ้าน ไปที่เมนูที่ชื่อว่าตั้งค่า จากนั้นไปสนทนานะคะ ใน หน้าตั้งค่าสนทนาของคุณครูตั้งค่าสนทนาของคุณครูนะคะ จะ มีตั้งค่าความเห็นอื่นๆ ในช่องผู้แสดงความคิดเห็นต้องเขียนชื่อและอีเมล จะมีเครื่องหมายถูกนะคะ ติ๊กอยู่ให้คุณครูคลิกออก จากนั้นบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะคะ เห็นได้ว่าอีเมลนะคะกับชื่อจะไม่มีคำว่าต้องการแล้ว แต่คุณครูจะต้องย้ำนักเรียนนะคะว่าต้องพิมพ์ชื่อ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วไม่สามารถตรวจให้คะแนนได้ วิธีการสร้างใบงานนะคะ ก็ไปที่หลังบ้าน คุณครูก็สร้างหน้าขึ้นมาใช่ไหมคะ เขียนหน้าใหม่ ว่าเป็นใบงานอะไรนะคะ ตัวอย่างเช่นตอนนี้ นะคะ ได้สร้างหน้าใบงานมาแล้วก็คือคอมพิวเตอร์ป .4 ใบงานนะคะป .4 ใบงานก็คือให้ไปหาความหมายของข้อมูลมานะคะ เมื่อนักเรียนหาความหมายไม่ได้แล้ว ให้มาตอบลงในช่องแสดงความคิดเห็นนะคะ นักเรียนก็จะตอบนะคะในช่องแสดงความคิดเห็น ใส่ชื่อนะคะ จากนั้นคลิกความเห็นเรื่องนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณครูอยู่ใน หน้าที่ เข้าระบบอยู่นะคะ สังเกตจากมุมตรงนี้จะมีรูปตัวแทนบล็อกของคุณครูอยู่ นั่นหมายถึงอยู่ในระบบอยู่ นะคะ ก็จะมองเห็น คำตอบของนักเรียนนะคะ แต่ถ้าอยู่ในหน้าของนักเรียนที่ตอบซึ่งไม่ได้เข้าระบบจะไม่มีความเห็นนี้อยู่นะคะ เพราะยังไม่ได้รับการอนุมัติจากคุณครู เพราะฉะนั้นคุณครูจะต้องกลับไปอนุมัติให้โชว์นะคะ วิธีการตั้งให้อนุมัติก็คือ คุณครูไปที่หลังบ้านนะคะ ไปที่หลังบ้าน ไปที่ความเห็นนะคะ สังเกตว่าจะมีเลข 1 ขึ้นมา เลข 1 ตรงนี้ก็คือเป็นการแจ้งว่าขณะนี้บล็อกของคุณครูมีการแสดงความคิดเห็น 1 รายการ และคุณครูยังไม่ได้ดำเนินการใดๆกับความคิดเห็นนี้นะคะ คุณครูคลิกเข้าไป มาแล้วค่ะ เมื่อกี้ฟ้าสวยน้ำใสที่ตอบปัญหาตอบคำถามข้อมูลใช่ไหมคะ ถ้าอนุมัตินะคะ ก็จะไปแสดงที่หน้าบล็อก นะคะ ถ้าย้ายไปถังขยะก็คือเป็นการลบความคิดเห็นนี้ คุณครูคลิกอนุมัตินะคะ สังเกตว่าเลขเตือนจะหายไป กลับไปดูที่หน้า บ้านนะคะ ข้อมูลที่นักเรียน ใส่ในช่องความคิดเห็นก็จะแสดงที่หน้าบ้านค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับการแสดงความคิดเห็นในบล็อกก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ